ไป เขาหยามเราอะ ซออย่างเราสอง
เราจะได้เห็นกีกันเหรอ
ตอนนี้เลยเหรอ
ระวังห้องข้างๆนะ เขาจะตื่นนะ คีย์การ์ดก็มีอยู่ใบเดียว ทำไมผิดแล้วผิดแล้วไง
คีย์การ์ดเดี๋ยวเข้าห้องไม่ได้
อ๋อพี่ทำผิดเหรอ
สาระ สาระ สาระแน่ ซ้อนเตรียมรับแรงกระแทกซ้อผูกับซ้อมนได้เลย ไม่ได้นอนแน่
อย่าแวะไปฉี่ห้องเสีย
เอาแล้วเลย
ปวดอีกแล้ว
เหมือนท่อแตก รับแรงกระแทกก็ยัง
แหมเสียขา
ไล่เราทำไม
เสียขา
เสียค่าไล่เราทำไม